ฮัลโหล Hi สวัสดีค่ะ ก็ ชอบก้อจริงๆอะไม่ได้ชอบคนชื่อก้อนะคะ หมายถึงว่า ก็คือหมายถึงว่านึกไม่ออกยังนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะคะ ก็จะนึกออกว่าอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอาเป็นเรื่องของอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เรื่องของพี่พอพูดไปเลยนะคะ คือเขาจะ ผิดกฎหมายหรือเขาอนุญาตหรือเขาให้ผ่านยังไงนะคะ จริงๆแล้วก็คือไม่น่าก็ที่สุดมันคือบัตรประชาชน พูดถึง พี่พูดถึงชื่อพี่พอพัชรพลศิลปาอาจารย์ นะคะ ก็คือหมายถึงว่า อยากจะให้หลายๆท่านนะคะ ลอง ตรวจสอบเขาเลย ตรวจสอบเขานะคะว่า มันมีคือเขาเคยออกข่าวออกข่าวนักข่าวเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจ เขาทำธุรกิจด้วยแล้วก็แต่ปัจจุบันนี้ค่ะเหมือนเมื่อวานหรือเมื่อดูเมื่อวานนะคะเขาพูดเรื่องการเมือง นะคะ แล้วก็ทีเนี้ย ค่ะพอเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นธุรกิจอะไร บอกแค่ว่าเขาเป็นนักธุรกิจ เพราะฉะนั้น คุณจะเชื่อไหม กับการที่บอกว่าเขามีธุรกิจแสดงว่าเขาทำธุรกิจเขาก็ต้องทำธุรกิจด้วยสักอย่างหนึ่ง อย่างอะไรก็ตามเขาทำธุรกิจ แล้วแต่ว่าการที่เขาออกเพจ อย่างเช่นเมื่อวานดูเพจเขาพูดถึงเรื่องการเมือง โดย แต่การมองแวบเดียวว่าเหมาว่าเป็นเรื่องการเมือง แต่ก็คือหมายถึงว่า รายละเอียดไม่ได้อ่าน อะไรนะคะ ทีนี้อยากจะให้หลายๆท่านตรวจสอบ นะคะว่า คือ ว่าบางคนสังเกตเหมือนตันไหมคะว่าในเพจของพี่พอ พูดแต่เรื่องการเมือง มาหลายวันนับหลายวัน นะคะ นับมาหลายวันมาก จากการที่เขาโพสต์ ประกาศขายหนังสือประเภทที่ หรือว่าคลิปอะไรที่ประเภทที่ว่าทำอย่างไรจะรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนเนี้ย มาพูดเรื่องการเมืองเยอะมาก ก็คือหมายถึงว่า อยากจะให้หลายๆท่านวิเคราะห์ว่า ทำไมในเพจของพี่พอ มา หลังๆมาเนี่ย ชอบพูดเรื่องการเมืองจริงๆ เป็นเพราะสาเหตุอะไร มีสาเหตุอะไร พูดแต่เรื่องการเมือง นะคะ อย่างเช่นแบบบางคนอาจจะว่า หรือว่าพี่พอเขาอยากจะลงเป็น เกี่ยวกับประเภททางการสายทางการเมือง หรือเปล่า เพราะว่า คือยังไงก็ได้ รายได้อยู่ดีอะค่ะ การเป็นนักการเมือง การเป็น ในกลุ่มแวดวง ของนักการเมืองก็ได้รายได้ ทำธุรกิจก็ได้รายได้ อาจจะเป็นเพราะว่า พี่พอเขาทำธุรกิจเขายังไม่พอใจ เขาอาจจะ อยากจะลง เป็นถึงประเภทในแวดวงของนักการเมือง คือหมายถึงว่าเดาความคิดนะคะ คือตันเองก็ไม่รู้ความคิดของพี่พอ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ตันใครที่ติดตามตันมานะคะ อย่างตันชอบพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ อย่างเช่นง่ายๆเงินสีด้าน ตันชอบพูดอะไรเนี่ย บางทีเงิน มนุษย์เงินเดือน นักธุรกิจ business owner เจ้าของธุรกิจละ ขนาดใหญ่อะไรคืออะไรอ่ะ บางคนก็ยังไม่เข้าใจ investor อีก investor ลงทุนนักลงทุนอะไรอ่ะ ลงทุนอะไรแล้วใช้เงินขนาดไหน นักลงทุน ประเภทอะไรอ่ะ อะไรแล้วตันเคยพูดไหมคะว่า คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น ตันเคยพูดไหมคะประมาณนี้ คือถ้าไม่พูดก็พูดไงคะ คือตันแล้วตันก็จะชวนคนนักร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแล้วไปเกี่ยวกับพี่พอยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหมายถึงว่าทีเนี้ย ตันก็ จะร้อง เชิญท่านนักร้องเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าทีเนี้ย สิ่งที่ตันแน่ใจมากที่สุดก็คือ ชื่อของน้องแพรว น้องแพรวนะคะ คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับน้องแพรวมากนะคะ ว่า น้องแพรวเขาจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวตันบอกเองนะคะ ว่ายังไงยังไงนะคะ โดยเรื่องของสีก่อนนะคะ น้องแพรวนะคะ ซึ่ง ตันมี คือหมายถึงว่าสามารถที่ติดต่อได้เลยอะค่ะ สามารถติดต่อได้เลยก็คือหมายถึงว่ามีเบอร์โทรศัพท์ มีเบอร์โทรศัพท์ของน้องแพรว ตันจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการที่ว่าถ้า ท่านใดสนใจ โทรไป ไม่ติดหรือโทรไปไม่รับ หรือยังไงก็คือว่า อันนี้ก็คือว่าเป็นการที่ว่า ก็จะต้องหยุดก่อน เพราะว่ามีแค่2คนนี้เท่านั้นนะคะที่ว่า สามารถที่จะแบบเหมือนกับว่าติดต่อพอจะติดต่อได้อะค่ะ ถ้าไม่ใช่พี่พอก็ในทีมพี่พอ ถ้าไม่ใช่น้องแพรวเอง ก็ ไม่มีแล้ว คือ ถ้าจะเป็นพี่รถก็ ถ้าจะเป็นพี่รถ ก็คือว่ายิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้เฟซใครก็ไม่รู้ เฟซอย่างเงี้ยเฟซบุ๊กอะ เฟซใครเฟซปลอมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะ มันก็เลย เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าใต้คลิปเดี๋ยวให้เบอร์ น้องแพรว นะคะ ให้น้องแพรวเขาพูดรายละเอียดให้ฟังถ้าสามารถที่ติดต่อน้องแพรวได้ นะคะ ตันก็เหมือนเดิมค่ะ ชวนท่านนักร้อง อันนี้นะคะเป็น ชื่อวง บางที ชื่อเขาเองหรือว่าชื่อวงเองนี่ไม่ค่อยรู้นะคะ แต่ส่วนมากก็คือหมายถึงว่าอาจจะร้องเพลงได้ร้องเพลงของเขาได้ค่ะ ชื่อวงซีด ซีดนะคะ ซีดที่มันคงจะไม่ใช่ชีสนะคะ โซโซ่นะคะโซโซ่ซีดซีดนะคะของซีด เพลง อะไรอะประมาณว่า ความรู้สึกของคนที่หมดใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เพลงก็ยังไม่รู้นะคะแต่ทำไมร้องเพลงได้ก็ไม่ทราบนะคะ ชอบฟังกันนะคะอย่างเงี้ยลองนะคะแบบจากอันนี้นะคะ โปรแกรม วีซิงอ่ะพวกเรามาร้องเพลงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ไอ้
เหตุผลดีๆทั้งนั้น ที่เธอบอกมาให้ฉันฟัง เธอเกรงใจเธอกลัวว่าฉันลำบาก วุ่นวาย บอกให้ฉันไม่ต้องมาเจอ หากเธอเหงาไม่ต้องโทรไป บอกให้ฉันคิดถึงเธอก็พอ ถามอะไรได้ไหม ที่เธอบอกตอนเพิ่งคบกัน เธอคงทนไม่ไหวถ้าฉันไม่หยุด ให้เธอ แต่วันนี้เธอไม่เกรงใจ เธอไม่เหงาหรือเธอมีใคร ดูคล้ายๆที่เธอทำนั้น นั่นคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ บอกเหตุผลดีๆมากมาย แต่ว่าไกลออกไป ความรู้สึกของคนที่หมดใจ มันทำลายหัวใจเกินไป กับคนที่ใจมีใจรักเธอ เห็นจะมีสักครั้ง ข้อความส่งมาวันสำคัญ ชวนเธอไปที่ไหนเธอพูดไม่อยาก เรื่อยเลย นานมาแล้วเธอเคยชวนไป แต่วันนี้เธอเป็นอะไร ดูคล้ายๆที่เธอทำนั้น นั่นคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ บอกเหตุผลดีๆมากมาย แต่ว่าไกลออกไป ความรู้สึกของคนที่หมดใจ มันทำลายหัวใจเกินไป กับคนที่ใจมีใจรักเธอ ฉัน อย่างไร เพื่อให้รักของเธอกลับคืน ของเรา กลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ บอกเหตุผลดีๆมากมายแต่ว่าไกลออกไป ความรู้สึกของคนที่หมดใจ มันทำลายหัวใจเกินไปกับคนที่ยังมีใจ รักเธอ มันทำลายหัวใจเกินไปกับคนที่ยังมีใจ รักเธอ
หมุนหมุนเข้าอีก
ร้องผิดหมดถ้าจะซ้อมก็มันก็ได้ค่ะเพลงนี้เมื่อก่อนฟังแล้วซึ้ง มันร้องบางที มันก็ไม่ได้อินนะคะมันไม่รู้อินจะไม่รู้จะอินกับใครอินกับแมวได้ไหมคะ คือมันหนึ่งมันไม่อินสองคือร้องไม่ถูกไม่ได้ฟังตั้งนาน ร้องท่อนฮุกอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
ขนาดผมปรุงแต่งแล้วนะ ผมว่า
ก็ไม่ต้องถึงขนาดว่าอะไรก็บอกแล้วก็แค่ให้เป็นเกียรติแค่นั้นเองไม่ใช่จะประกวดร้องเพลงนะคะไม่ใช่นะคะ